อันนี้เอาอย่างเอาจริงๆนะมึงจะเต้นอย่างนี้เหรอมาสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Kacha Brothers ครับผม
เย้
วันนี้อยู่ที่ไหน
วันนี้เราอยู่กันที่ศรีนครินทร์ครับผม
The Outdoor Place
เขาเรียก The outdoor place ครับ เราอยู่กันในร้านที่ชื่อว่า
นะครับ
Rageroom ครับผมสโลแกนที่เขาเขียนไว้ที่ผมอ่านในร้านนะเขาเขียนว่าห้องระบายอารมณ์
เออ
อึดอัดเครียดโมโห
คือเนื่องจาก
อย่าเก็บไว้
เราแบบถ้าสมมติคนที่เครียดเนี่ยเฮียเครียดทำงานเนี่ยมันต้องมีอะไรระบายปกติระบายอารมณ์ยังไงเวลาเครียด
ระบายอารมณ์เครียดยังไงเหรอ
ยังไง
เราชอบทำร้ายตัวเองหรือเปล่าหรือไง
เราจะหยิบโทรศัพท์มาก่อน
อ๋อเฮ้ยแน่นอน
หยิบโทรศัพท์มาหยิบโทรศัพท์มา
เคลี้ยง
หยิบโทรศัพท์มากดเบอร์น้องชายสุดที่รักของผม
เฮ้ยใครอ่ะ
เห็น
คิวดิต้องคิวแล้วดิมากูทำไมล่ะโทรแล้วยังไง
ฮัลโหลเคน
เออ
คืนนี้ทำอะไรเปล่า
อ๋อตอนนี้ไม่ได้ทำอะไร
ต้องเป็นตอนกลางคืนด้วยฮะหมายถึงระบายอารมณ์ต้องระบายตอน
ต้องกลางคืนกลางวัน
อ๋อไม่ได้
มันทำงาน
กลางคืน
แค่ทำงานกัน
อ๋อโอเคโอเค
เราทุกคนต่างทำงานเครียดไงก็แบบเอ้ยเคนว่างเปล่าไปไหนเปล่าวันนี้
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน
โทรตามไปก๊อฟดีไปไทยด้วย
เฮ้ย คือที่เราอยู่เนี่ยคือ rageroom นะฮะ คือพื้นที่ที่ไว้ระบายอารมณ์หรือห้องระบายอารมณ์นั่นเองนะครับผม
ใช่ เพราะว่าเอาจริงๆเราเชื่อว่าความเครียดอะทุกคนมีกันหมดแน่นอนจะมากจะน้อยเนี่ยมันก็ต่างกัน
เหมือนน้องผมเวลาเครียดปิดห้องเงียบ
ครับ ครับ อืม
แล้วเขาได้ยินเสียงมันเวลาเครียดคิวชอบเคี้ยวหมากฝรั่งงงเหมือนกัน
<laughs> เสียงแปลกๆไม่น่าใช่
อ้าวไม่เครียดเคี้ยวหมากฝรั่งเหรอเค้นยืนฟัง
เคี้ยวหมากฝรั่งไงถูกแล้วแก้เครียดแก้เครียด
อ๋อแบบ
แต่เวลาเคนเครียดเนี่ย
เออยังไงเขียนไปไหน
เค้นทุบเนื้อทุบตัว
อ๋อโอเคแบบโอ้โหคิงคองเหมือนคิงคอง
ทุบเนื้อทุบตัวเลย
โอ้ยโอเค
เข้าเรื่องเถอะ
เข้าเรื่องครับก็ที่เนี่ยเขาก็จะเป็นการให้บริการแหละให้บริการสำหรับ
ครับ ครับ
คนที่อยากจะมาระบายอารมณ์เนาะบางคนอาจจะเครียดเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามครับ
ไม่รู้จะหาทางออกยังไงแล้วไม่รู้จะระบายทางไหน
ใช่ คือถ้าไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันอาจจะดูแบบผิดกฎหมายหรือเปล่า
แล้วก็
ก้าวร้าวก้าวร้าว
ก้าวร้าวดูแบบเอ้ยรุนแรงผิดที่ผิดทางที่นี่เขามีให้ระบายอารมณ์ครับ
ครับผม
อ่า
ส่วนเดี๋ยวเรื่องเรทราคาเรื่องของการบริการจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันสรุปไปไหนเวลาเครียดๆอ่ะ
เราไปดูข้างในครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับผมเครียดๆผมเข้าไปดูข้างในมึงต้องลงเรื่องนี้ตลอดไปเข้าไปดูข้างในครับผม แล้วตอนนี้เรากำลังจะทำการเปลี่ยนชุดนะครับซ้อมทำการดับเพลิงใช่ไหม
ว้าว ต้องแบบรีบใส่
ดับบ้านมึงก่อนกูว่าอีกไม่นานบ้านมึงไหม้
โอ้โห
ช่วงนี้เครียดไหม
ช่วงนี้อ่ะเครียดก็เครียดกับงานบ้างครับเพราะว่าช่วงนี้งานมันค่อนข้างที่จะ อะไรนะงานแหละความจริงเรื่องงานมันก็มีเรื่องเครียดอยู่แล้วนะเฮีย
งานเนาะงานนะ
ใช่ใช่ไอ้เฮียเครียดเรื่องอะไรบ้างช่วงนี้งานไหม
งานล้วนๆเลย ผมจริงๆเครียดเรื่องน้องด้วย
ร้องเพลง
น้อง
เรื่องน้องอ๋อน้องคิวอ่ะ
ชาย
อืมกูคิดเรื่องพี่เหมือนกัน
พี่กระชานะ
อื
คุยกันข้ามโตน่ะ
ม
ไปข้างหน้า
ไอ้น้องพอดีที่เซ็ตโก้เขามีไฟดับอ่ะช่วยไปดูให้หน่อยไหม
ไปกันพี่ไป
อ้าวเฮ้ยไม่มาห้ามกูเลย
ทำอะไรอ๋อ
ครับผม
ก็คือถ้าเขวี้ยงขวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
เขวี้ยงใส่กำแพงเขวี้ยงใส่พื้นได้แต่ว่าหุ่นตีไม่ได้นะคะ
ครับ หุ่นตีไม่ได้นะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็ตีได้หมดเลย
อ๋อโอเคได้เลยครับได้เลย
ก็มีอุปกรณ์อยู่ด้านนี้แต่ว่าถ้าตีทีวีต้องระวังหน่อยนะคะแบบว่าให้อยู่ข้างๆอย่าไปอยู่ข้างหน้าเพราะมันจะระเบิด
ได้ จะระเบิด
ใช่ค่ะ
ระเบิด
มันเป็นความร้อนสะสมอยู่ด้านในนะคะเวลาเราไปเอามาจากที่เก็บของเก่า
อ๋อ งั้นทีวีมึงของมึงเลย โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะฮะชุดเราก็จะเป็นชุดนี่คือชุดหมี
ชุดหมีครับ
ชุดหมีนะครับถุงมือครับผม
แล้วก็มีหน้ากากป้องกันพวกเศษต่างๆนะครับ
นะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าที่นี่นะครับ Rageroom เนี่ยก็จะมีในเรื่องของมันอาจจะมีเศษแก้ว
ใช่
เศษอะไรที่มันกระเด็น
เศษทุกอย่างที่เราตีอยู่เนี่ย
ใช่ ฉะนั้นเราต้องใส่เสื้อผ้าควบคุมนะครับใครที่มาแนะนำนะครับให้ใส่รองเท้าผ้าใบมาแต่ไม่มีที่นี่เขาจะมีเปลี่ยนรองเท้าให้ใช่ไหมถ้าใส่รองเท้า
จะกระเด็นออกมา ต้อง ผ้าใบ
ค่ะมีรองเท้าบูท
แตะมา จะมีรองเท้าบูทให้นะครับผมโอเคนะโกรธอึดอัดเครียดโมโหมาระบายที่นี่นะครับผม
โอ้ให้เปลี่ยน
ผู้ใช้บริการนะต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับเด็กกว่านั้นก็รอไปก่อนนะจ๊ะ
ครับ แล้วก็จะมีหลายเซตที่เลือกกันนะครับแล้วแต่ราคานะครับทางร้านเนี่ยครับเขามีสโลแกนสนับสนุนว่าเนี่ยทางร้านเนี่ยขอไม่สนับสนุนนะครับผมที่ให้ใช้ความรุนแรงทุกกรณีนะครับถ้ามีใครอยากใช้ความรุนแรงมาใช้ที่นี่เนาะ
ใช่แล้ว
ครับผมโอเค
พร้อมไหม
เราจะเข้าไปข้างในกันแล้ว
เราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างใน จะเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราก็อยู่กันในห้องแล้วนะครับ
ครับผมความจริงต้องปิดหน้ากากไว้นะ
ใช่
บอกเฮ้ย ไม่ได้เดี๋ยว
อ๋อไม่ได้เหรอ
นะความจริงต้องปิดหน้ากากไว้นะฮะแล้วเดี๋ยวแต่ตอนนี้เราเปิดหน้ากากให้เพื่อนพูดได้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเริ่มระบายอารมณ์กันเลยมาเข้ามุมกันเลย
ครับ
เราจะเริ่มกันเลยผมเริ่มก่อนแล้วกันเราจะไปกันทีละชิ้นเนาะขอเริ่มที่ขวดแก้ว
เออขวดน่าจะง่ายสุด
เฮ้ยวันนี้เครียดเว้ย เบื่องาน มองเลย
เออ
เฮ้ยเร็วเลย
เข้ามา โอ้ย
พี่ครับขวด ก็ไม่แตก
ตั้งแต่เกิดมา30 ปีไม่เคยทำขวดแตกโดยเจตนาเลย
ไม่ได้อย่าเพิ่งโยนนะ
ไม่แตกอ่ะ
มันจะแตกไงมันเบาเกินไปเฮีย เสียดายของชิบหายเลย
โอ้
เฮ้ยลุย
ไป
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้ย
เอ้ย
พอใจป่ะก็มาดิครับ
นี่คือขวดตรงนั้นก็ใช่เหรอ
ใช่ของเราหมด ตกใจหมดไม่กลับบ้านเหรอไม่ยอมกลับบ้านเหรอ
ขอบ้างได้ไหม
แค่จะออกไปเที่ยวเนี่ย ไม่ได้หรือไง
ทำเพลงมาตั้งหลายปี แม่งไม่ดังสักเพลง ตั้งใจทำสักตาย เอาเย็ดเท่ โอ้โห
เออ โอ้ย
โอ้
ไม่หลุดเหรอไม่หลุดเหรอไม่หลุดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไส้มันแตกไอ้สัส
เออ
อ๋ออยู่นี่
เบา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 
เออเอา
ไม่ใช่ใช่
เอา เอ้ยไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย อยากออกไปเที่ยว อยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยวบ้านสิ ได้ได้เลย
ไปเที่ยวไม่เคยให้ไป
อยู่มาตั้งหลายปี ไม่เคยทำอะไรดีๆเลย
แรงหน่อย
สร้างภาพไปวันวัน
เออ วันวันเอาแต่ไปเที่ยว
สร้างแต่ภาพ
บ้าน
งานไม่ทำ
อันนี้หมายถึงอะไร
โฮมแลนเดอร์ไง
อ๋อโฮมแลนเดอร์อ๋อ
เคยดูไหมเดอะบอยอ่ะ
ไม่เคย
อยู่มาหลายปีงานดีๆไม่มี
เออ
ทำตามอำเภอใจไปทั่ว
เออเออเออไฟก็ไม่ขายตีก็ตีอยู่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูว่ากูแหละนั่นน่ะกูแหละ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนะ
เออ
เอาไหม
คลิปก็ทำตั้งเยอะทำไมไม่ดังสักทีไม่ดังสักที
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ ตีก็
มันตกใจจริง
กูแอบเลยนะเนี่ย จะปาเนี่ย โอ้ย
อยากไปเที่ยว ทำไมไม่ให้ไป
อะไรอ่ะ มีอะไรกูอ่ะ
พี่ไงมีหลายคน
เออมีพี่อีกเยอะมันยังไงมันยังไง
ดูไม่เนียนอ่ะ
ไม่แตกเหรอ
มึงไปทำมาใหม่
เออไปหยิบมาใหม่ดิ
แตกอ่ะ
โอ้
กูหงุดหงิดมึงแน่
เออ
เฮ้ย โฮมรัน สะใจสะใจ เขาเรียกว่าหัวคนสาบานเราจะพาเขา 1 2 3
เอ้
เอา
ย
จริงวันเนี้ย
เอ้ย
คนที่ดูเก็บกดที่สุดอ่ะคือเคนนะ
เออ
เก็บกดแหละ
สนุก
ทำไมอ่ะจะแต่งงานแล้วเราต้องมีความสุขดิเราจะมาอะไรอย่างนี้ไม่ได้ดิ
อ๋อ เออจะแต่งงานแล้วเราจะเครียดแหละ
อ่ะงั้นอย่างนั้นเอาเถอะ
ให้เคนเลย
ถึง
มาแล้ว
ชิ้นที่พีคที่สุดของเรานะครับ
เราให้เคนนะครับเพราะว่าวันเนี้ยหลังจากที่เข้ามาเกือบ20 นาทีเนี่ย เคนดูเก็บกดที่สุด
เอาง่ายๆคือดูเป็นคนที่เล่นคุ้มที่สุดในนี้
ดูแบบวิ่งหาขวดหาอะไรโยนไหมโยนท่านี่แหละ
เอออารมณ์เสียที่สุดอะวันเนี้ย
นี่ไง
เออเอาดิ
เอาดิมันเก็บกดจะแต่งงานอยู่แล้ว
ผมจะทำการ ทุบหน้าจอ ให้มันระเบิดมาเลยมาพร้อมไหม1 2
เฮ้ยเดี๋ยวเอ็นมือข้างนั้นจับ เออระวังขอหลุดมือ
เอางี้เอาหัวมึงมาแทนนี่มาหัวทุบเลย
เดี๋ยวทีวีเกม
ลุย เออลุย ตี ตี
เอาลองครับ
เอาช่วยกันช่วยกัน
เอ้ย
มา
เฮ้ย
อ่า กลัวเนี่ย
เดี๋ยวทางนู้น
นะฮะ
โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปข้างนอกนะครับว่าเราทำอะไรกันมาบ้างนะฮะ
โอเคครับ
เย้
โอเคนะครับแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการระบายอารมณ์โอ๊ยระบายอารมณ์ของเราไม่เล่นดิเฮ้ย
เฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอ
เอา
เดี๋ยว
ใครเอาใครเอา
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
นะฮะแล้วก็จบไปแล้วสำหรับการระบายอารมณ์ของเรา
ใช่ครับ
เป็นไงความรู้สึก
ดีนะรู้สึกดี
ดูดิเหงื่อ
นี่
ท่วม
ประเด็นคืออยากจะบอกว่ามันไม่ได้แบบเย็นหรือสบายขนาดนั้นนะมันเป็นความแบบออกกำลังกายเบาๆเลย
ใช่ไม่เบาอ่ะเยอะอยู่นะก็ได้เหงื่อเลยครับชุ่มเลย
แล้วสำหรับคิวอ่ะเป็นไง
ได้ระบายอารมณ์ดีนะแต่ว่าแบบใครเครียดๆอะไรมาเงี้ยผมว่าใช้ได้เลย
เขาบอกว่ามีนะครับพอดีที่เมื่อกี้เมื่อสอบถามเบื้องต้นไปเนี้ย ไม่ใช่แค่ว่า คนทั่วไปมานะเขามีบางท่านนะครับที่หมอแนะนำให้มาสถานที่อย่างนี้เองสำหรับมาระบายความเครียดนะ
ใช่ การแบบบำบัด
ใช่บำบัด
บำบัดอย่าง
ใช่ใช่แต่จริงเรื่องขวดเรื่องแก้วแกไม่ค่อยชอบแบบที่แบบสมมติให้มาอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันได้ยินเสียงนะแต่จริงๆเอาง่ายๆเป็นทางกันเฮ้ยเฮ้ย เอ็งต้องงง เอ๊ะอย่างเงี้ยได้ ไม่ถนัดทางโยนถนัดทางโยน
โอเค แล้วกูก็ต้องไปกับมึงตลอดเนี่ย
อ้าวถ้ามึงไม่ไปกูก็เหงาดิ
โอเค
นะฮะแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่มีความเครียดเนาะแนะนำที่นี่จริงๆเลยสนุก
ครับ จริงสนุกสนุก
สนุกนะสนุกนะสำหรับเลยสำหรับคนที่แบบอยากระบาย
เครียดที่ทำงานเครียดปัญหาส่วนตัวเครียดเรื่องครอบครัวแฟนไม่ให้ไปเที่ยว
อันนั้นลงลึกไปเอาแค่เรื่องบ้านที่ทำงานเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรก็พอนะฮะ
ลึกไปเหรอ นี่กูไม่เห็นเกงกูหลุดไปแล้วเนี่ย
นี่เลย นะฮะ
ยังไงก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Rageroom นะครับผมอยู่ที่นี่ครับศรีนครินทร์นะฮะ The outdoor place นะครับผมอยู่ชั้น2นะเดินขึ้นมาแล้วก็มา สอบถามค่าบริการได้เลยนะครับ
คนก็ไม่ดูมึงเลยคนก็ไม่ฟังเนี้ยเขามาดูพวกเรานะครับไงก็ฝากไปด้วยครับผม
ฝากไปด้วยอยากจะมาระบายอารมณ์ระบายความเครียดจัดมาที่นี่พร้อมมากๆสำหรับวันนี้นะครับใครที่ดูแล้วนะฮะชอบใจเห็นพวกเราทำลายข้าวของกันสนุกอย่างนี้นะก็
จัดไป ชอบ
กดไลค์ให้พวกเรานะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับจะได้ให้อีกหลายๆคนเนาะเห็นคลิปวิดีโอของพวกเรา
ครับ
KachasBrothers นะครับ
นะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมคชาบราเธอร์ขอลาไปก่อนครับผมครับ
สวัสดีครับเจอกันครั้งหน้านะฮะ
สวัสดีครับผม
เราจะไปพังบ้านใคร เดี๋ยวเราจะไปพังบ้านเคนดูคำหน้ามันจะพังแน่
มึงพังกูหลายบ้านแล้วนะพังหลายที